สั่งมีสามอันพอดีเลย
มันสิได้เอาห่านออกมาอีหลีเดะนี่
อ้าวมันมาอยู่ทางนี้หมดเลย
เอามันเคยไข่อยู่นี่แหม ปกติมันต้องไข่แล้วเดะ เพราะมาขุดสระแล้วย้ายไปทางพู้นมันบ่ไข่เลยเห็นบ่ซั้น
มันบ่ไข่มันสิไปไสเนาะมันอยู่ในท้องมันแล้วนั่น
ซื้ออะไรคะ น้องชื่อน้องเบล อยากสั่งซื้อทักมาที่บ้านเขียว มี่หมิวมีอะไรให้ขายคะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ อันดับหนึ่งด้วย ไม่มีประวัติ ขอดูก่อน รูปคนอื่นไหมนะ สวัสดีครับ ฝากเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะทุกคน ว่าจะลงไลฟ์แล้วนะเมื่อกี้ แต่ว่าเห็นยังมีคนดูอยู่ก็เลย อ่ะ อยู่ก่อนก็ได้ ฝากเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้หน่อยนะทุกคน ไม่อย่างนั้นจะไปแล้วแน่ เฮ้ย เธอไปทำดินถล่มเพิ่มมานะ ทำไมมันถล่มเพิ่มแบบนั้น Oh my god ชีกินหญ้าหวานหมดแล้ว ต้นที่อยู่ตรงนั้น เออ ชีก็เก่งของชีเนาะ ฝากเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะ ทุกคนร้อนมากเลยอะ อัสตัน ฝากเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะทุกคน My God My God จะรอดไหม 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 เฮ้ย สบายมาก ดูท่านอนชีสิ จับไปกันจับตรง เพชรา เพชรามานี่เร็ว เพชร เพชรา ทำไมไลฟ์มันไปเชิญชวนคนไปทั่วเลยอะงง ทุกคนร้อนไม่ไหว หาที่นั่งก่อน ไม่ไหวแล้ว จะเป็นลม ยุงจะกัดฉันไหมเนี่ย ไม่ก็เลย เนี่ยนะ ทุกคนอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะ <laughs> คนดู5คนเลยเหรอ สวัสดีค่ะ อุ๊ย คุณแหล่นกุลลิ้นกุลลำทม จำได้ เพราะว่ารอบที่แล้ว คุยกันอยู่ แล้วก็ไลฟ์โดนบล็อกไปเลย โดนบล็อกไปตั้ง3รอบแล้วคุณเอ๋ย เพิ่งกลับมาไลฟ์ได้วันที่5นี่เอง งงมาก ไม่รู้พูดอะไรผิดอ่ะ ไลฟ์มันตัดแล้วก็บล็อกไปเลยอะ งงมาก อุ๊ยขอบคุณมากนะครับ ตัวดำนี้ราคาแรงไหมหรอ ถ้าเป็นหงส์ดำน่ะ อายุ1เดือน ลูกจะอยู่ที่ตัวละ 15,000 บาท แต่ถ้าเป็น 6-7 เดือนถึง1ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี ตั้งแต่คู่ละ 60,000 ถึงคู่ละแสน แต่ถ้าเป็นพ่อแม่ปี2ปีขึ้นไปก็ 80,000 ถึงแสนอะไรประมาณเนี้ยครับ ตัวเล็กๆนะเท่ากำปั้น1เดือน หงส์ดำจะอยู่ที่ 15,000 บาท พูดราคาไปจะโดนบอกอีกไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าครั้งที่แล้วมันบล็อกเพราะอะไรอะงงมาก เธออย่ากินหมดสิ เธอเอาไว้ให้มันกันหน้าดินบ้าง แล้วก็อีนี่ก็แบบ จ้องจะลอยหลังกูอย่างเดียวเลย อ้าวเหรอ เขาไม่ให้พูดราคา ถึงว่า เหมือนรอบที่แล้วก็คุยเรื่องราคาหรือเปล่า แล้วมันก็แบบบล็อกเลยอะ เลี้ยงเพราะขายหรือเลี้ยงเล่น เลี้ยงเพราะ ตอนแรกอยากมี เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะเลี้ยงได้ เพราะคำว่าหงส์อ่ะ มันสูงมากเลยนะ มันดูสูงมากเลยนะ มันดูเป็นแบบ สัตว์เลี้ยงของคนชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าตัวเองจะเอื้อมถึง แต่ถามว่าเอื้อมถึงไหม มันก็แรงอยู่ แต่ว่าเราก็เก็บเงินซื้ออะไรอย่างเงี้ย เป็น ถ้าที่อะไรที่เราชอบอ่ะไม่มีคำว่าแพงครับ ถามว่าได้ขายไหม ตอนนี้เลี้ยงมา2 ปีกับ3 ปีแล้วก็ขายไป